ฝากไว้ ว่าทุกคนอยากเป็นคนดี ทำดีคิดดีพูดดีแล้วต้องประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้แล้วก็จะมีแต่ความสุขมีความยั่งยืนมีความถาวรในชีวิต ทุกทั่วทุกทิพาราตรีกาล ในอวสานในวันนี้อาตมาก็ขอจบ เพียงเท่านี้ ขอสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกท่านทุกคน
เขาพระบาทพลวงเนี่ยนะ เดิมจริงๆเลยนะ ชาวบ้านเขาทำเขาเรียกสกุล ของคนบ้านพลวง ก็มี สกุลชิงขอนบาท สกุลชิงขอนบาทเนี่ยเขาไปพบ มาตั้งแต่พ.ศ. 2391 แล้วก็เขาก็ทำกันมาเรื่อยๆ
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มี
จะมีคนไปเพราะทางลำบาก เขาสถานที่จัดที่เดิมเนี่ยเขาจัดที่ทุ่งตะนวน เลยวัดไปหน่อยนึงจนจะหมดตระกูลของ สิงขอนบาท คือนายเกลียวน่ะเป็นหลาน เป็นเหลนน่ะหมดตระกูลแล้ว หมดจากนายเกลียวก็เลยผลสุดท้ายเขาก็มอบให้ทางวัด ทางวัดพลวง ได้รับจัด งาน นมัสการรอยพระบาทเนี่ย ก็ประมาณ10 กว่าปีทางท่านพ่อนาง ซึ่งเป็นศักดิ์เป็นอาของอาตมาท่านก็ แก่ท่านรูปร่างใหญ่ท่านไม่สามารถที่จะขึ้นลงได้ท่านก็มอบให้ทางเจ้าน้ำอำเภอมะขาม ต่อมาทางเจ้าน้ำอำเภอมะขาม เขาทำไม่ได้ แล้วอาตมาก็เป็นคนที่ช่างคิดเรียกแบบเป็นหัวพัฒนากว่าเขาสักหน่อย หลวงพ่อก็ตั้งเป็นองค์กรขึ้นมาก็ขอให้ท่านพ่อนางเป็น ที่ปรึกษาและอาตมาเป็นผู้บริหาร นอกนั้นก็มีกรรมการ เจ้าวาดวัดปึกเจ้าวาดวัดทุ่งสะพาน และเจ้าวาดวัดทุ่งตะอิน นะเป็นกรรมการ เขาคิชฌกูฏนั้น เรื่องเผาข้าวหลาม เพราะว่าก่อนที่จะขึ้นเขาเนี่ยนะ เขาก็ไม่มีบ้านไม่มีอาหารการบริโภคกันเหมือนเดี๋ยวนี้ไม่มีหม้อข้าวหม้อปลาเหมือนเดี๋ยวนี้ อย่างน้อยก็ เด็กก็ตามผู้ใหญ่ก็ตาม ก่อนจะเดินทางก็ติดข้าวหลามไปคนกระบอกขึ้นเขา ถ้าห่อข้าวไปก็ ไปทานตรงนั้นน่ะตรงไอ้รถจอด รถที่จอด ที่เจดีย์อ่ะ ที่เจดีย์แล้วก็มีน้ำตรงนั้นมีน้ำไหลตรงนั้นก็ทานกันนอกนั้นข้าวหลามเหลือก็เอาขึ้นไป <coughs> ไปทานกันแล้วกลับมาขึ้นแล้วก็ต้องรีบกลับมาข้าวหลาม นอกนั้นหลวงพ่อบริหารกว่าจะทำได้เนี่ยตัดปัญหาคือไม่วิ่งผ่านบ้านใคร พอวิ่งผ่านบ้านใครหรือสถานที่ของใครเนี่ยมันเป็นปัญหา ก็เลยหลวงพ่อก็เลยตัดตรงขึ้นไปงั้นเลยขึ้นเขาเลย ตัดไปงั้นเองไม่รู้ทิศไม่รู้ทางไม่เคยขึ้นไปเดินก่อนเลยตัดทางแต่อธิษฐานขึ้นไป หลวงพ่อก็คิดว่า ทำขึ้นแล้วได้ตั้งชื่อใหม่ โบราณเขามีมาแล้วแต่ไม่ชื่อ ว่าขุนด่าน แต่หลวงพ่อมาชื่อขุนด่านตั้งชื่อว่าขุนด่าน คอยระมัดระวังไม่ให้คนชั่วขึ้นไปก็จะให้คนดีขึ้นไปก็คือเจ้าที่ดูทางนั่นเอง นะครับแล้วถึงปีเราก็ มีการ ทำพิธีปิดป่าเปิดงาน เพราะแต่ก่อนเนี่ย เขาไม่ทำพิธีไม่มีพิธี เขาถึงปีเขาก็ไปบอกเล่า90ขอ ให้ขึ้นไปแล้วขอให้ปลอดภัยเพราะว่า สถานที่แห่งนี้แล้วมันมีทุกอย่างเลยมีสิงสาราสัตว์มีกระทิงมีเสือช้าง มีทุกอย่าง ไม่ปลอดภัยเขาก็ขอ15 วันเท่านั้นเองแต่ก่อนนะแค่15 วัน ขอปลอดภัยก็ขึ้นไปด้วยความปลอดภัยที่เจดีย์นะเจดีย์นั้นเป็นเจดีย์ที่เก่าแก่ที่สุดเราให้ชื่อว่าเจดีย์เพราะ ไปถึงที่นั่นแล้วคนเขาจะกราบจะไหว้ปิดทองกัน ในระหว่างทาง พวกญาติโยมเมืองชนขึ้นไปแล้วก็มีเณรขึ้นไปเณรก็ แก่นะ นั่นก็ บอกว่ามันเจดีย์อะไรอย่างนี้ เจดีย์บ้านเราสวยๆเจดีย์นี่เหมือนอย่างมาเปรียบเทียบเหมือนอย่างของหยาบๆอย่างนั้นนะ ขึ้นไป พอกลับมาถึงวัดพลวงแล้วก่อนนี้วัดฟังวัดพลวงกระโดดมันลิงบ้าเลย ท่านพ่อวัดพลวงว่าโอ้ทำยังไง ทำได้ยังไง ก็เรียกอาตมาไปปรึกษาอาตมาบอกพวกนี้มัน ไม่ดีประพฤติไม่สวย พูดจาไม่เหมาะอะไรก็ขอให้พวกคณะเขาจุดธูปจุดเทียนขอขมาลาโทษนะ ถ้าขมาลาโทษแล้วก็หายไป แล้วก็ไปสร้างพระศิวลี พระศิวลีนั่นก็เป็นที่เคารพนับถือ ของพวกเราที่จะต้องไปเพราะว่าศิวลีนั้นเป็น หัวใจเขาเรียกว่าเมตตามหานิยมก็เรียกว่ามีศรัทธา ในเรื่องศรัทธาเนี่ยมีศรัทธามากเราอธิษฐานว่า ถ้าเรามีบารมีที่จะสร้างพระบาทแห่งนี้แล้วนะ ขอให้ข้าพเจ้าได้พบสิ่งมหัศจรรย์ และสิ่งที่ไม่มีใครพบมาก่อนเลย อาตมาปฏิบัติ วันหนึ่งเมื่อปฏิบัติเสร็จแล้วก็ในความฝันก็ไปพบเอา เทวดาสองคน เรียกว่า นุ่งขาวห่มขาวผู้หญิงคนผู้ชายคน แล้วก็เกล้าผมกันทั้งสองผมยาวทั้งสองคนนิมนต์ อาตมาเนี่ยไปเทศน์ตรงนั้น แล้วก็อาตมาในความฝันก็ได้สุภาษิตว่า ทันโตเศรษโถ มนุษย์เสตุ บุคคลใดฝึกฝนอบรมตนแล้วย่อมเป็นผู้ประเสริฐสุด แล้วก็ พูดไปพอสมควร หลวงพ่อก็ตื่นขึ้นมาก็ตกใจไปคำเอ้ยนี่เราไปนอนกาหินอะไรกัน พอเสร็จแล้วเนี่ยจะให้ฝันอย่างนั้นอีกไม่มีฝันแล้วไม่ให้ฝันแล้ว ไอ้ความที่เราฝันนี่เราไม่เคยคิดไม่เคยว่าจะเป็นอย่างนั้นมันถ้าสิ่งใดเราปรารถนามากตั้งใจมากเกินไปไม่ได้แน่นอน เพราะงั้นจะมาด้วย ความ คันลองของ บุญกุศล เนี่ยคืนนั้นก็ผ่านไป พออีกคืนหนึ่ง ว่าความปรารถนาที่เราจะสร้างพระบาทแห่งนี้ ก็มีหลักอยู่3ประการคือ ในสโลแกนว่า น้ำไหลไฟสว่างหนทางดี สามอย่างนี้ ถ้ามีกับข้าพเจ้าแล้วขอข้าพเจ้าได้พบสิ่งมหัศจรรย์ ฝันว่า เดินทางขึ้นไปกับ คนแก่ๆแต่ไม่ได้เดินทางที่เราขึ้นไปนะ มันเดินทางที่หลวงพ่อตัดมันนี่เอง <coughs> ตัดขึ้นมัน เดินตรงนั้นไปตรงนั้น แล้วก็ ลุกขึ้นเช้าหลวงพ่อก็ไปดู ว่าเราขึ้นตรงเนี้ย ไปดูแต่แล้วโอ้มันเหมือนทางเขาเดินมาตั้งแต่ปีแล้วมันลึก หลวงพ่อก็ ตัด ทางลงไป ไปทางนี้จนสำเร็จพระนอนนั้นหลวงพ่อให้ชื่อว่าพระมาลัยทำไมจึงเรียกว่าพระมาลัยเพราะใน ตำนานแล้วพระมาลัยเนี่ย ก็รู้ว่าพระพุทธเจ้า เสด็จมายัง เขาคิชฌกูฏ นะตามตำนาน พระมาลัยก็จะเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า แต่ว่าพระองค์แก่ เนี่ยเขาก็สงสัยกันว่าทำไมพระมาลัยความจริงแล้วพระมาลัยที่ต้องสะพายบาตร ต้องเอาบาตรขึ้นไปทำไมพระองค์ไม่มีบาตร หลวงพ่อก็มาเลยบอกเนี่ยบาตรท่านอยู่ที่ตรงนี้ทางโค้งที่ถ่ายเมื่อวาน ท่านเป็นบาตรพระมาลัย เพราะว่าท่านว่าจะไปแล้วจะกลับมาไม่เอาบาตรไปก็ไปกลางวันบังเอิญไปถึงท่านก็มรณะเพราะว่าท่านแก่ คือไม่ถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยมีตำนานแล้วก็เดินนี่คือเรื่องของพระมาลัยตรงประตูสวรรค์ตรงนั้นก็ เดิมก็มาตัดเอาใหม่ทั้งนั้นนะแต่ก่อนนะมีตรงนั้นทางขึ้นตรงนั้นแล้วก็มีช่องแคบตรงนั้นช่องเดียว ก็เลยใช้คำว่าประตูสวรรค์ไป นะมันก็ จะถึงสวรรค์แล้ว และส่วน บนพระบาทนั่นนะ มันจะมีที่แข่งรถพระอินทร์ สมัยก่อน ที่แข่งรถพระอินทร์ที่จะขึ้นไปแล้วจะมีหินก้อนนั้น แต่วันนี้ตอนนี้ยังไม่ขึ้นไปดู มันขึ้นไปแล้วในสมัยหลวงพ่อเด็กๆก็ขึ้นไปแล้วเอาสตางค์ล้อเนี่ยมันจะขึ้นตบได้แต่นี้ตบไม่ได้แล้วมันงอกยังไงมันเอ็นยังไงไม่รู้หมด นะฮะแล้วก็ พอไปถึงเราก็จะมีรอยพญามาร เท้า มองเราขึ้นไปเราจะมองไปที่ลูกบาศก์ จะมองทางด้านหินก้อนนั้นจะมอง เป็นเท้าพญามาร ที่เบ้อเร่อเลยนะ แล้วก็ถ้าไปทางด้านหินทางด้านหน้ามันจะมี รอยพระหัตถ์ของพระเจ้ารับ จะมีฤาษีนารอดฤาษีนารายณ์ฤาษีตาไฟหลวงพ่อก็อธิษฐานว่าถ้าฤาษีมีจริงขอให้ข้าพเจ้าได้พบ รูปฤาษี
ยั สสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มี
พระบรมครูของ ฤาษีทั้งหลาย ในสมัยอดีตเนี่ยเขาบอกว่า ฤาษีในถ้ำฤาษีเนี่ยเก่งมากๆก็สามารถที่จะชุบคนตายให้เป็นคน ให้ฟื้นขึ้นมาได้ชุบคนหนุ่มคนแก่ให้เป็นคนหนุ่มคนสาวได้ส่วนฤาษีนารายณ์นั้นมีปาฏิหาริย์สำคัญ สามารถที่จะยกเอาพละพลัง เอาหินก้อนใหญ่ๆไปวางตรงไหนก็ได้ เราก็คิดว่าอาจจะเป็นฤาษีพระนารายณ์นี่เอาหินก้อนนี้มาวางไว้ก็ได้เราอาจนะ ไม่ใช่ว่าจะไปให้ท่านตรงกันแต่ละอาจก็ได้เพราะหิน ในเขาคิชฌกูฏนี่แปลกแตกต่างกว่าหินที่อื่น จะขึ้นมาจากพื้นดิน แต่หินจากเขาอื่นๆจะจมพื้นดินครึ่งหนึ่งแล้วก็จะขึ้นแต่ว่าหินที่จะลอยเห็นไหมเขาลูกช้างที่ลูกช้างลูกอะไรก็ดีทั้งหมดเลย ลอยหมด ส่วน ฤาษีตาไฟมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ก็สามารถที่จะลึงมองอะไรได้ต่ำลงก็ได้เหตุสูงก็ได้เหตุใดก็ได้เนี่ยมันก็เป็นแสดงปาฏิหาริย์ออกก็กลายเป็นสถานที่ของเราเนี่ยมันยุบยุบสูงสูงต่ำต่ำอะไรกัน นี่ก็ด้วยปาฏิหาริย์ของผู้มีฤทธิ์ทั้งหลาย ขึ้นไปก็จะมีช้าง นี่ก็ช้างนาราคดิง ช้างตัวนี้ก็เคย พญามารไอ้พวก ในพรานมันก็ไปตัดงวง แล้วขึ้นไปนี่ทางด้านไหนมันจะมีงวงขาดทั้งนั้นเลย เห็นสี่ทิศเป็นช้างทั้งหมดไปตรงนั้นเรียกถ้ำช้าง ถ้ำช้างแล้วก็พอขึ้นไปแล้วห้างฝรั่ง ทำไมจึงเรียกว่าห้างฝรั่งเพราะว่าในสมัยพ.ศ. 76อะไร ฝรั่งมันมาปกครองเมืองจันทร์ เมื่อมาปกครองเมืองจันทร์มันก็ขึ้นไปทำแผนที่ <coughs> ไปทำแผนที่เขตจันทบุรี กับระยองเพราะว่าเมืองจันทร์เป็น ปกครองของฝรั่ง ฝรั่งก็ทำแผนที่แล้วมันก็ขึ้นไปทำแผนที่มันก็เอาหินก้อนหนึ่งทำขึ้นแล้วมันก็ส่องกล้องมัน ก็เลยเขาเรียกว่าห้างฝรั่งความศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้มีมาก มีญาติโยมของหลายเขาขึ้นไปปฏิบัติแล้วก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์ หลายคนที่ไปพบ ก็ไปพบเอา ลักษณะอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น ก็เป็น ว่าพระอินทร์นะฮะกับพระท้าวตักเทวราช ก็เลยหลวงพ่อก็เลย สร้าง ศาลท้าวตักเทวราชองค์ขาวๆ แต่พระอินทร์ก็เป็นสีเขียวนะ และต่อมาก็ได้เอาของกันขึ้นไปมากมายก็เรียกว่าแก้วสารพัดนึกตามจริงแล้วหลวงพ่อก็ไปเห็นแล้วว่ามันแปลกว่า หินอย่างอื่น ก็เลยชื่อว่าแก้วสารพัดนึก พอเริ่มเป็นแก้วสารพัดนึกแล้วนี้ก็เลยเป็นแก้วสารพัดนึกไปหลวงพ่อก็ไม่เห็นแล้วก็ไม่รู้จะตั้งชื่อยังไงก็อธิษฐานว่าสถานที่ตรงนี้มีชื่ออย่างไรขอให้ข้าเจ้านิมิตแต่พอนอนไปแล้วแล้วก็ได้ความฝันว่า สถานที่แห่งนี้ชื่อว่าวนอุทยานแห่งพุทธชาติทำไมจึงเรียกว่าชื่อว่าวนอุทยานแห่งพุทธชาติ ก็เพราะเหตุว่าเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา ในเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาที่นี่ ก็ย่อมมีสาวกตามเสด็จมาแล้วจึงให้ชื่อว่าตรงนั้นมีบวกบาทโมคคัลลา มีบาทสารีบุตรแล้วก็มีบาทพระอานนท์ แล้วก็ให้ชื่อว่า วนอุทยานแห่งพุทธชาติ แล้วก็จะมีหินอีกลูกหนึ่งนะ กว้างพอสมควรคนขึ้นไปบนนั้นเป็นร้อยคนได้แต่ก่อนนี่สวยมากมีหญ้าขึ้นสวย เหมือนพรหม หลวงพ่อก็ชื่อว่า ศิลาพรหมบรรทมสุขแล้วก็ต่อมาให้ชื่อประตูตรงนั้น ให้ชื่อว่ามันมีทางเข้าไปช่องเดียว ก็ให้ชื่อว่าประตูไอสวรรค์วนอุทยานแห่งพุทธชาติ คือเป็นประตูของเทวดา แล้วก็มีหินที่ กั้นขอบเขตอยู่นั้นหลวงพ่อให้ชื่อว่า ศิลาวิเศษเขตสีมา นี่ใครชื่อว่าเป็นสถานที่ ความจริงแล้วเนี่ยผ้าแดงเนี่ยนะ มันไม่มีความหมายในวงการ บำเพ็ญกุศลเลยผ้าแดงผืนแรกเนี่ยหลวงพ่อไป ขึงไว้ เพื่ออะไร เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าอันตราย สัญลักษณ์ของพระอานนท์ก็คือไปบูชา หินที่เป็นลูกบาศก์ของพระอานนท์ ต้องการจะให้ญาติโยมทั้งหลาย เป็นพหุสูตร พอไปบูชาเสร็จแล้วเราอธิษฐานว่าเกิดชาติหน้าขอให้ข้าพเจ้า ได้มีความรู้เป็นพหุสูตรเหมือนพระอานนท์เพราะพระอานนท์นั้นท่านเป็นพหุสูตรมีความทรงจำ เรียกว่าพระธรรมของพระพุทธเจ้าทั้งหมด นี่นะทุกวันนี้ถ้าไม่ได้พระ
ยัสสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มี